ฮัลโหล สวัสดีนะคะ กลับมาเจอกับจอยอีกแล้วช่องนัทยา CA นะคะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาใหม่และยังไม่รู้จักจอยก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ จอยเป็นแม่ค้าอยู่ประตูน้ำแต่ว่าวันนี้เรารีวิวนอกสถานที่นะคะ จอยไม่ได้รีวิวอยู่ที่ร้านที่ประตูน้ำนั่นเอง วันนี้จอยจะมารีวิวชุดเดรสนะคะ หลังจากปล่อยคลิปไปนะ คนชอบกันมากเลยนะคะ เสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อไม่ว่าจะเป็นชุดเดรสนะคะ งานลูกไม้แบบนี้คืองานสั่งตัดของร้านจอยเองนะคะ ร้านจอยขายทั้งราคาปลีกและก็ราคาส่งด้วย ถ้าใครชอบสนใจแล้วรับประกันลูกไม้ร้านจอยเนี่ยใส่สบาย ผ้ายืด ผ้านิ่มใส่แล้วไม่คัน รับประกันเลยนะคะ วันนี้มีมารีวิวด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 7 7 แบบ 7 แบบนี้มีไซส์เดียวนะคะ รอบอก 38 เท่านั้น จอยสูง 153 เวลาใส่เนี่ยก็อยู่ที่เข่าล่างของจอยนะคะ เรามาเริ่มรุ่นแรกเลย รุ่นแรกก็คือรุ่นที่จอยใส่นั่นเองอะหัว ตรงคอเราตกแต่งลูกไม้แบบนี้ ด้านหน้าเป็นระบายแบบนี้สำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบระบายเยอะนะคะ อาจจะชอบรุ่นนี้ ตรงแขนตรงนี้เป็นตะข่าย ตรงนี้เป็นตะข่ายนะคะ แล้วตรงนี้เป็นปักหมดเลย ที่เห็นอันนี้คือปักหมดเลยนะคะ สีมีด้วยกันทั้งหมด4สี สีที่จอยใส่เนี่ยคือสีเขียวนะคะ อันนี้คือสีดำ สีต่อมาคือสีชมพูค่ะ เป็นสีชมพูโทนหวานเลยนะ ต่อมาอันนี้เป็นสีฟ้า เผื่อใครอยากจะได้ชุดสีฟ้า มีหลายคนสอบถามจอยมา ไม่มีชุดสีฟ้าเหรอคะ นี่แหละสีฟ้าเรามีนะคะ ให้ดูเนื้อผ้า เนื้อผ้าตัวนี้ไม่ค่อยยืดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ยังยืดอยู่ ชุดเดรสทุกชุดนะคะ เรามีซับในให้ ซับในเนี่ยจะเป็นโทนสีเดียวกับตัวเนื้อผ้าด้านนอกนะคะ อันนี้ก็คือรุ่นแรกนะคะ ที่จอยเอามารีวิวให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปนะคะ ว่าเป็นลายแบบไหนนะคะ ที่2นะคะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นผ้าลูกไม้ ผ้าลูกไม้ทอนะ น่ารักไหมเป็นลายดอกนะคะ แล้วตรงแขนเนี่ย ตรงนี้เป็นผ้าตะข่ายตรงนี้เป็นงานปักหมดเลยนะคะ เราพยายามเลือกลายเนื้อผ้าให้เข้ากัน แล้วเป็นทรงคอปิดสวมหัวนะคะ รุ่นนี้เป็นแบบที่2นะคะ แบบที่2มีด้วยกันทั้งหมด 5 สี สีที่จอยใส่คือสีเขียวนะคะ สีเขียว ต่อมาอันนี้คือสีชมพู สีต่อมาคือสีดำค่ะ อันนี้คือสีเหลือง สีเหลืองก็สวยนะ เห็นไหมเด่นเลยอะ สีน้ำตาล ถ้าใครชอบสไตล์โทนสีคลาสสิกนะ ใส่ได้เรื่อยๆ จอยแนะนำให้เอาสีน้ำตาลหรือสีดำไปเนาะ เพราะว่ามันใส่ได้เรื่อยๆเลยนะคะ โอเค เรามายืดดูเนื้อผ้ากัน ว่าเนื้อผ้ารุ่นที่2จะเป็นยังไง ยืดเยอะมากลายนี้ให้ดูลายใกล้ๆเราให้ดูความยืดเห็นไหมคะที่จอยยืดให้ดูเนี่ยเพราะอยากจะให้เห็นลายลูกไม้แต่ละลายเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นที่แตกต่างกันนะคะแต่ยังไงมันใส่สบายอยู่แล้วแหละแต่ขึ้นอยู่กับว่ามันจะยืดมากยืดน้อยนะแต่จอยรับประกันคือใส่สบายแน่นอนถ้าใครเป็นลูกค้าประจำจอยเคยซื้อไปอยู่แล้วนะคนที่เคยซื้อก็มักจะติดใจก็มักจะวนกลับมาซื้ออีกเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะโอเคอันนี้คือผ้าซับในซับในก็เป็นโทนสีเดียวกันกับตัวด้านนอกเนาะโอเคอันนี้เป็นลายที่2เดี๋ยวเราไปต่อกันลายต่อไปเลยเป็นลายที่3นะคะลายที่3จะเป็นอย่างนี้
นี่ก็จะค่ะ
ผ้าลูกไม้ทอผืนใหญ่ให้ดูตรงแขนนะคะแขนก็จะเป็นปักหมดเลยนะแขนเป็นทรงสวมหัวนะคะแล้วตรงนี้เป็นลูกไม้รุ่นนี้เป็นรุ่นที่3รุ่นที่3มี4สีค่ะสีที่จอยใส่ก็คือสีเหลืองนะคะสีต่อมาคือสีน้ำตาลค่ะ ขาดไม่ได้คือสีชมพูนะคะใครสาวหวานต้องซื้อสีชมพูไปสีสุดท้ายคือสีดำ นะเรามีด้วยกัน4สีนะคะรุ่นที่3แต่จอยยืดเนื้อผ้าให้ดู ก็พอยืดนะแต่ไม่ยืดมากเหมือนตัวที่2นะคะเรามีซับในให้ นี่นะคะชุดเป็นชุดสวมหัวนะคะก็จะมีกระดุมอยู่ที่ด้านหลังรอบคอตกแต่งด้วยลูกไม้อันนี้ก็คือรุ่นที่3นะคะรุ่นที่จอยใส่เดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปรุ่นที่4แล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นลายดอกไม้สวยมากๆและให้ดูที่แขนแขนก็เป็นตะข่ายตรงนี้เป็นปักหมดเลยนะคะมีการเก็บงานที่สวยเพราะเป็นโค้งๆเห็นไหมคะทำให้มันเข้ากับตัวผ้าระบายด้านหน้าเป็นทรงสวมหัวนะคะมีลูกไม้ติดรอบคอนั่นเองรุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด5สีนะคะสีที่จอยใส่คือสีชมพูนะคะสีนี้คือสีชมพูสีต่อมาอันนี้คือสีเขียวค่ะ เขียวก็สวยนะ อันนี้คือสีเหลือง ต่อมาคือสีดำค่ะ ขาดไม่ได้คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลก็สวยรุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด5สีนะคะเดี๋ยวจอยลองยืดเนื้อผ้าให้ดูนะ เนื้อผ้ารุ่นนี้ยืดเยอะนะคะให้ดูลายเนื้อผ้า ลายนี้เป็นลายขายดีเลยแหละเพราะว่าเนื้อผ้ายืดได้เยอะนะคะอันนี้ก็คือซับใน นะคะอันนี้ก็เป็นรุ่นที่5โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันรุ่นที่6เลย 6นะคะรุ่นที่6เนี่ยจะมีความแตกต่างเป็นทรงสวมหัวมีลูกไม้นะคะแต่ว่าแขนเป็นแบบนี้เป็นทรงแขนยาวตรงนี้เป็นสม็อกแล้วตรงนี้เป็นผ้าแบบมุ้งมันจะมุ้งมิ้งมากนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีทำมาเท่าไหร่คนก็เรียกร้องตลอดเวลานะคะร้านจอยจัดสต็อกเต็มแน่นเลยนะคะรุ่นนี้เพราะว่าเราขายดีจริงๆนะรุ่นนี้เรามีด้วยกันทั้งหมด3สี
ที่ค่ะ
มี3โอ้มี4สีสินี่เรามีด้วยกันทั้งหมด4สีสีที่จอยใส่คือสีเขียวนะคะสีอันนี้คืออุ้ยกลับด้านอ่ะเดี๋ยวนะขอไหมคะนี่ไหมโอเค เอาใหม่ สีเขียว อันนี้คือสีฟ้านะคะ ให้ดูสีสวยมาก สีต่อมาคือสีชมพูนะคะ สีสุดท้ายคือสีดำนะ รุ่นนี้น่ารักมากๆ น่ารักตรงแขนนี่แหละ ถ้าใครเป็นสาวหวานสไตล์มุ้งมิ้งนะ ต้องไม่พลาดรุ่นนี้นะคะ ให้มายืด เนื้อผ้ายืดเยอะ ยืดเยอะสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ให้ดูว่าเรามีซับใน นี่ค่ะ ซับในเป็นทรงสวมหัวนะคะ มีกระดุมอยู่ด้านหลังแล้วรอบคอเนี่ย เราก็กุ้นตกแต่งด้วยลูกไม้นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันรุ่นที่ 7 รุ่นที่ 7 เนี่ยก็จะเป็นทรงเรียบๆนะคะ ความยาวเห็นไหมเอ่ย ความยาวเนี่ยจะเลยเข่าล่างจอยไปเยอะเลยแหละ รุ่นนี้คือลายผ้าเนี่ยสวยอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็ทำแบบทรงเรียบๆมานะคะ เผื่อใครที่ไม่ชอบตกแต่งเป็นลายระบาย เขาอาจจะมองว่ามันดูเด็กเกินไป ดูหวานเกินไปนะคะ ร้านจอยก็เลยทำทรงเรียบออกมานะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ตัวเนื้อผ้ายืดเยอะนะคะ แล้วด้วยตัวลายผ้าเนี่ยสวยอยู่แล้ว ให้ดูที่แขน เห็นไหมคะ ตัวแขนเนี่ยก็ทำเป็นโค้งเสร็จงานที่สวยนั่นเอง รุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะคะ มีสีที่จอยใส่คือสีฟ้า สีต่อมาคือสีชมพูค่ะ แล้วเราก็มีสีเขียว รุ่นนี้เรามีด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะคะ เดี๋ยวให้ดูที่ชายกระโปรงด้วย นี่ค่ะ เห็นไหมชายกระโปรงก็เป็นการโค้งเสร็จงานแขนก็เป็นโค้งเสร็จงานที่สวยเหมือนกันนะคะ ผ้ามาดูว่าผ้ายืดไหม ผ้ายืดเยอะมากนะคะ แล้วก็เรามีซับในนะคะ ก็รอบอก 38 นะ คือไม่อยากให้คนตัวใหญ่กว่ารอบอก 38 ใส่นะคะ เพราะว่าคือจริงๆเนื้อผ้ามันยืดได้ถึง 40 แต่ถ้าเราไปใส่ให้มันตึงเนี่ย ชุดมันจะดูไม่สวยนั่นเองนะ ก็ยังไงอยากจะให้คนที่รอบอกกว่า 38 ใส่นะคะ แล้วชุดออกมาจะดูสวยนั่นเอง เดี๋ยวเราไปต่อกันรุ่นสุดท้าย รุ่นนี้คือรุ่นที่ 7 รุ่นสุดท้ายของคลิปนี้นะ จะให้เห็นว่าลายผ้าสวยมาก เป็นทรงคอปิดให้ดูที่แขน แขนอันนี้ทำเป็นทรงบอลลูนนะคะ ก็ความยาวอยู่เข่าบนของจอยนะคะ รุ่นนี้มีทั้งหมดด้วยกัน 5 สีนะคะ สีที่จอยใส่อะคือสีเขียวเข้มนะคะ สีนี้คือสีชมพู ต่อมาอันนี้เป็นสีแดงนะคะ สีแดง ต่อมาคือสีดำ สีสุดท้ายคือสีขาวนะคะ รุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด 5 สีค่ะ ให้ดูลายผ้า ลายผ้าสวยนะ มาจอยยืดให้ดู ผ้ายืดเยอะเลย แล้วก็นี่มีซับในนะคะ ถ้าใครชอบทรงเรียบๆนะคะ แต่ว่าดูสวยนะ ก็เป็นทรงแขนบอลลูนนะคะ ก็ลองรับรุ่นสุดท้ายรุ่นที่ 7 ไปนะคะ ก็ อันนี้คือสินค้าทั้งหมด 7 รุ่นนะคะ ที่จอยเอามารีวิวให้มีรอบอกเดียวรอบอก 38 ถ้าใครชอบนะคะ ติดต่อมาที่ line @enjoyshop.byjoy ให้ไปที่หน้าเพจ Facebook จอยก็ได้ก็คือ enjoy shop by joy เสื้อผ้าลูกไม้นะคะ ถ้าใครไม่รู้จะติดต่อทางไหนชอบโทรนะคะ ก็โทรมาที่ 0915629293 แนะนำนิดนึงให้ดูว่าชื่อคลิปนี้ชื่ออะไร EP ที่เท่าไหร่ดูตรงไหน ดูด้านล่างใต้คลิปท้ายสุดนะคะ จะมี EP บอกนะคะ ให้จำ EP ให้ได้ EP ที่เท่าไหร่ ชอบรุ่นที่เท่าไหร่ ชอบสีอะไรนะคะ ในขณะที่โทรมาสั่ง เพราะว่าถ้าจำ EP ไม่ได้เนี่ย แม่ค้าก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะต้องส่งสินค้าให้รุ่นไหนนั่นเอง รบกวนจำให้ดีแล้วเวลาติดต่อ รบกวนให้ติดต่อช่องทางเดียว ถ้าโทรศัพท์มาอย่าทัก LINE แอดถ้าทัก LINE แอดไม่ต้องโทรศัพท์มา เพราะว่าแอดมินคนละคนกันนะคะ ไม่งั้นน่ะแอดมินจะเกิดการสับสน แล้วก็จะส่งสินค้าซ้ำซ้อนให้นั่นเอง รบกวนนะคะ ติดต่อช่องทางเดียว ร้านจอยจัดส่งเคอรี่ 2-3 วันได้รับสินค้า มีบริการเก็บเงินปลายทาง แต่ว่าคิดค่าบริการเพิ่มนะคะ ทางเคอรี่เขาคิดราคามา ถ้าใครอยากจะให้เก็บเงินปลายทาง ถ้าส่งสินค้าไปสินค้าขาดสินค้าเกินสินค้ามีตำหนิ ไม่ได้รับสินค้าติดต่อแม่ค้ามาค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจัดการปัญหาให้ไม่ต้องเกรงใจนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามจอยเข้ามาดูนะคะ ถึงแม้ไม่ได้อุดหนุนเข้ามาดูก็ไม่เป็นไร ดูให้เป็นความบันเทิงแล้วกันนะคะ แต่ถ้าใครอุดหนุนจอยก็ขอขอบคุณนะคะ เพราะว่าถ้าขาดแฟนคลับไปนะคะ จอยก็คงไม่มีโอกาสได้มาทำรีวิว YouTube ลงขายสินค้าในออนไลน์เหมือนทุกวันนี้นะคะ ยังไงจอยก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ แล้วยังไงมาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ อุ๊ย ลืมบอกราคาไหมอะจะจบคลิปแล้ว แม่ค้าลืม รอบอก 38 ราคาเดียว 300 บาท ทุกรุ่น 300 บาท โอเค จบคลิปได้บอกราคาแล้ว โอเคค่ะ วันนี้จอยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ